Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรื่องที่ไปช่วยเหลือทางชายแดน
ครับ
ชายแดนมา
อืมเข้าไปเป็นส่วนร่วม
ก็คือจะเป็นเป็นในช่วงแรกๆที่เริ่มมีเรื่องเกี่ยวกับการสถานการณ์ตึงเครียดนะครับซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆด้วยเอ่อสถานการณ์เนี่ยทางกองทัพก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างครบเอ่อกรมพร้อมอยู่แล้วแล้วก็วันนั้นพอดีไปถ่ายรายการข้าสภาที่จังหวัดเอ่ออะไรนะสุรินทร์พอดีนะครับเราก็เลยได้ทราบจากทางเอ่อคณะสมาคมแม่บ้านของทหารบกเอ่อทหารราบที่สองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยได้แวะไปเพราะวันนั้นเขาก็ได้มีการแวะนำอาหาร ของข้าวอาหารแห้งต่างๆไปก็เลยได้ไปร่วมสนับสนุนด้วย
อืมเราได้ให้กำลังใจหรือได้ทำอะไรยังไงบ้างวันนั้นได้เจอเจ้าหน้าที่แล้วแบบ
ก็คือได้มีการพูดคุยให้กำลังใจเพราะก็ต้องบอกว่าน้องๆทหารที่ไปอยู่ที่เขตชายแดนเนี่ยก็เป็นทหารที่ค่อนข้างเพิ่งจากบ้านมา
อืม
ก็คือเอาง่ายในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยเพิ่งกลับบ้านได้มีไม่ถึงคืนเลยก็ต้องไปประจำการแล้วแล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าอะไรต้องการขวัญและกำลังใจแล้วก็อุปกรณ์บางชนิดเช่นโซลาร์เซลล์ต่างๆที่มันต้องติดตั้งด่วนที่ต้องใช้เลยณเวลานั้นแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับบังเกอร์บางอย่างที่ที่จำเป็นต้องใช้
กำลังใจทุกคนเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วที่เราได้ไปสัมผัสไปเห็นไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ไป
คือถ้าณเวลานั้นเนี่ยวันที่ไปเนี่ยก็เหมือนเราทุกคนแหละทหารบอกก็ตกใจเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็แบบแต่ก็คือด้วยหน้าที่นะพยายามไปด้วยความเต็มใจแล้วก็ใจสู้มากๆแล้วพอระยะมันค่อนข้างยืดยาวเนี่ยบางคนก็คิดถึงบ้านก็มีคนก็ห่วงบ้านก็มีบางคนก็ไม่สบายจากจากฝนจากแดดก็มีฉะนั้นคือก็ต้องบอกว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการที่เราจะให้กำลังใจรวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ
อืมเราเป็นห่วงยังไงบ้างคือตอนนี้คนไทยก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์ดูก็ยังไม่คลี่คลายไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมันกลับมารุนแรงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ต้องบอกว่าก็เหมือนกับคนไทยทุกๆคนซึ่งเราก็ติดตามข่าวสารสถานการณ์อยู่นะครับแล้วก็เป็นห่วงในทุกส่วนเลยที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็พอเราเห็น สถานการณ์ด้านหน้าจริงๆก็ต้องบอกว่าก็มีผู้เสียสละอยู่ด้านหน้าอีกมากมายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าณเวลานี้เองก็มีผู้ที่โดนระเบิดเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้ณเวลานี้เองอย่างเช่นที่ได้ทราบมาก็คือทั้งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเองนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเองที่ดูแลทหารที่รับการบาดเจ็บอันนี้ก็สำคัญมากนะหลายคนไม่รู้ว่าจริงๆเราดูข่าว อย่างที่เกิดขึ้นแต่พอเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยทหารที่ได้รับการบาดเจ็บต้องกลับมารักษาเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตใช้เวลาเราอาจจะอ่านข่าวแค่วันสองวันสามวันแล้วเรารู้สึกแต่หลังจากนั้นล่ะฉะนั้นก็คือผู้ที่ดูแลก็คือทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเองก็ตามในวันนี้เราก็เลยมองว่าการเข้าไปได้อย่างน้อยมีส่วนร่วมนะครับมีส่วนช่วยแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ขออนุญาตบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะก็คือได้พบกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ให้เวลาทหารเจ็บป่วยหรือโดนระเบิดต่างๆค่าใช้จ่ายต้องมีอยู่ตลอดทั้งดูแลในระหว่างที่ในระหว่างช่วงที่ป่วยทั้งดูแลช่วงหลังจากที่ออกแล้วทั้งดูแลชีวิตเขาต่อไปนั่นแหละ ฉะนั้นสิ่งที่สามารถสร้างเอ่อรายได้เพื่อช่วยเหลือกับทหารต่างๆได้ก็คือรายได้จากการรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกบอกว่า อยากฝากคุณอั้มช่วยบอกหน่อยว่าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี้เอ่อรับรักษาคนทั่วไปด้วยนะ
อืมอืม
ไม่ใช่แค่ทหาร
แล้วใช่ไม่ใช่แค่ทหารนะ
จะได้เป็น อืม
เพราะถ้าเกิดว่ามีคนไข้ไปรับการรักษาเนี่ยก็จะเกิดรายได้จากการรักษาเพราะสำคัญคือที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเองเนี่ยมีคุณหมอ ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากมายข้อแรกคนไข้ที่ไม่ได้เยอะมากคือหนึ่งคุณไม่ต้องไปนั่งรอเป็นวันๆสองวันเดียวที่คุณไปคุณสามารถพบเจอคุณหมอได้หลากหลายคนสามคุณได้รับการรักษาสี่เป็นการสนับสนุนการรักษาทหารผ่านศึกที่เราเห็นในข่าวไปโดยตรงฉะนั้นณเวลานี้สิ่งที่เราทำได้ในฐานะประชาชนที่เราอยู่ด้านหลังเนี่ยเราสามารถร่วมกันทำตรงนี้ได้
ค่ะ
อืม
ครับ
จริงๆรู้สึกไงบ้างพี่แจ๊คตอนณตอนณล่าสุดคือเรามีการยิงกันอีกแล้ว
เราก็รู้สึกก็ก็เสียใจนะครับอย่างที่ได้ได้ทราบข่าวกันก็ต้องบอกว่าก็ติดตามและผมเชื่อว่าหลายคนก็มีหลากหลายความคิดเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดเลยก็คือการสูญเสียเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็เราก็อยากให้มันจบให้ได้ไวนะครับอะไรที่ต้องแก้ผมคิดว่ามันก็คงจะต้องแก้กันให้ได้ไวเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นว่า ผู้ที่สูญเสียจริงๆคือทหารจริงๆที่เขาต้องออกอยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหน้าจริงๆที่เขาต้องลุยป่าดงกับระเบิดลุยไปถึงชายแดนข้างหน้าเพราะฉะนั้นแต่ละคน เขาก็รักชีวิตแต่เขาก็รักแผ่นดินมากๆเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มองว่าเราในฐานะทั้งแผ่นดินเองทั้งส่วนกลางก็ตามเราก็ควรจะให้ความร่วมมือกันแล้วก็จริงๆเราก็อยากเห็นมันสงบไวๆนั่นแหละ
เพราะอย่างเงี้ยแบบอย่างเจ้าที่ที่เหมือนเหมือนเจ้าที่ที่ฝากอ้ำมาประชาสัมพันธ์อะเนาะเราแสดงว่าเขาก็มองว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้กับทั้งทางฝ่ายทหารทั้งฝ่ายอันนี้ได้ใช่ไหมเราเต็มใจที่จะทำหน้าที่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเต็มใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราได้ไปเจอเอ่อเจอว่าวันนี้รบกันรบกันเสร็จปุ๊บมีคนบาดเจ็บ เราไม่อยากให้คนบาดเจ็บ
ค่ะ
เราแค่ไม่อยากคือเราได้ลงมือทำแล้วล่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ลงมือทำคือการรักษาใช่ไหมการรักษาจากโรงพยาบาลซึ่งเราก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นโรงพยาบาลต้องการอะไร
อืม
โรงพยาบาลต้องการคนไข้ผู้ป่วยธรรมดานี่แหละเข้าไปรักษากันไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่บอกว่าโรงพยาบาลสามารถรักษาผู้ป่วยอื่นได้นะ
ค่ะ อืม
เมื่อมีการรักษาผู้ป่วยอื่นได้ก็สามารถไปสนับสนุนค่าใช้จ่ายค่ายาต่างๆให้กับทหารที่ผ่านศึกมาได้
อืม
และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็อยากจะฝากบอก <coughs> ทุกๆคนเพราะว่าวันที่เราเห็นทหารสูญเสียทุกคนไม่อยากให้เกิดสงคราม
ค่ะ
แต่พอเมื่อเกิดแล้วอ่ะ เราเราได้ เอ่อมีส่วนร่วมในการที่เราไม่อยากให้เกิดนั้นแค่ไหน วันนั้นได้คุยกับทางทหารผ่านศึกหลายๆท่านทั้งศึกปัจจุบันเองก็ตามทั้งศึกที่ผ่านมาหลายสิบปีเองก็ตามสิ่งหนึ่งที่ทางทหารผ่านศึกหลายๆท่าน ผมถามว่าณวันนี้อยากต้องการบอกอะไรไหม
อืม
สิ่งที่ต้องการคืออะไร รู้ไหมเขาบอกว่าอะไร ผมต้องการโอกาส ผมขอแค่โอกาส
อืม
โอกาสในการได้กลับมาทำงาน คือวันนี้เขาไม่สามารถกลับมาเป็นทหารที่ปกติได้
เพราะร่างกาย
เพราะหลายคนก็คือสูญเสียไปแล้วจากการรบแต่ไม่เป็นไรแต่ฉันขอแค่ว่าฉันได้มีโอกาสมาทำงานให้กับครอบครัวได้ไม่เป็นภาระครอบครัวไม่ต้องมีใครมาแบกมาหามมาคอยฉันสามารถทำให้เกิด
ค่ะ
คุณค่าได้นะ
อืม
ฉันขอแค่โอกาสแบบนี้จนวันนั้นได้ฟังก็รู้สึกแบบ มันรู้สึก เราก็รู้สึกจุกอกเหมือนกันนะนั่นเหมือนกันว่า แต่สิ่งที่เราเห็นสงครามต่างๆที่เราไม่อยาก แล้วผลของมันวันนี้เราสามารถช่วยเหลือเราสามารถสนับสนุนในสิ่งนั้นได้แค่ไหน
อืม
ก็เลยคิดว่าในสิ่งที่วันนี้ได้พูดเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งตั้งแต่ต้นทางเองก็ตามต้นตอของสงครามเองก็ตามเอ่อของของการรบเองก็ตามคืออะไรใช่ไหมระหว่างกลางหรือหลังจากนั้นเราทำอะไรได้บ้าง
อืมเรียกว่าอยากให้สังคมให้
เข้าใจให้โอกาสหันมามอง
โอกาสตรงนี้
ใช่ก็คือ
พวกเขา
ก็อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้นอกจากสงครามข้างนอกแล้วอ่ะสงครามข้างในเราก็เยอะ อ่ะสงครามสื่ออะไรกันที่แบบต่างฝ่ายต่างเห็นซึ่ง
อืม
บางบางบางความคิดเห็นมันก็มีประโยชน์ แต่เราก็ต้องดูก่อนว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์มันเริ่มจากตัวเราก่อน
ค่ะ
เราก็อย่าก่อศึกสงครามในใจเรา <coughs> อย่างแรกคือเราไม่อยากให้เกิดศึกข้างนอกศึกในใจเราอะจัดการหรือยัง
อืม
เรารบกับตัวเองเสร็จหรือยังเราจัดการข้าศึกในใจเราได้ไหม ถ้าเกิดเราลดตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่า เราจะเห็นได้ไหมศึกในครั้งนี้ เอ่อมันจะอยู่บนโซเชียลเยอะมาก การปะทะกันระหว่างสื่อสื่อเขาสื่อเราสื่อภายในบ้าน อ่ะอย่างเงี้ยก็ต้องให้โจทย์กับบ้านตัวเองว่าแล้วเราจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการปั่นศึกสงครามนั้นหรือเปล่า
อืม
หรือเราจะทำสิ่งที่จับต้องได้ จับต้องได้คืออะไรล่ะถ้าวันนี้ทหารเจ็บ <coughs> ทหารไม่สบายทหารต้องการการสนับสนุนยารักษาทำได้ไหม
อืม อืม
มันเป็นแบบว่าอยากอยากประสาน หน่วยหน่วยงานต่างๆด้วย
ก็คือจริงๆเรา
เอออยากลงไปรายละเอียดตรงนั้นไหมเผื่อแบบเป็นเป็นเป็นศูนย์กลางให้ในการ
จริงๆวันนี้ที่ที่ทำอยู่เราทางทางผมเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยเราก็ได้ทำกันอยู่แบบเอ่อในสิ่งที่เราทำได้ทำกันตลอดเวลาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการรับทราบข้อมูลในสิ่งใดก็ตามที่กองทัพเองถ้าหากเอ่อสิ่งใดๆที่เราในฐานะ
support
เอ่อ เอ่อประชาชนทั่วไปสามารถสนับสนุนได้ซึ่งเราก็ต้องเชื่อว่าเอ่อจริงๆทางกองทัพก็มีอุปกรณ์มากมายอยู่นะแต่อะไรที่เราในฐานะคนบันเทิงสื่อสารได้หนึ่งเราพูดได้ใช่ไหม
ค่ะ
เราสื่อสารได้เราเลือกจะสื่อสารอะไรที่เป็นประโยชน์
ค่ะ อืม
เราเลือกจะสื่อสารอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ อันนี้เราเลือกได้เราทำได้สองในการลงแรงเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เกี่ยวกับสุขภาพเอาที่ทหารเจ็บทหารป่วยเราทำอะไรได้บ้าง
แล้วก็พร้อม support เต็มที่
ใช่ครับ ประมาณนี้
เดี๋ยวขออีกเรื่องตอน
ได้เรื่อง
ครับ
นี้แบบผันตัวมาเป็นผู้จัดซีรีส์วายตอนนี้มันมันเดินทางไปยังไงบ้างพี่เพราะว่าตอนนี้วงการซีรีส์วายมันเข้มข้น
แล้วซีรีส์วาย
บูม
มาก
คน
ก็เอ่อผู้จัดจริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่แรกๆแล้วเพียงแต่ว่าก็อาจจะเลือกเรื่องที่ชอบหรือเรื่องที่ อย่างเช่นตอนนี้เอาเรื่องของวายเนาะจริงๆก็ต้องเริ่มมาจากน้องชายกับน้องสาว เขาชอบเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อซีรีส์ไม่ใช่สินิยายที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคสมองแล้วก็มีแฟนคนติดตามก็เลยเริ่มจากน้องสาวว่าถ้างั้นเราลองทำตรงนี้กันดู ก็เป็นการชิมลางลอง ลองทำในสิ่งที่มันเป็นเราเช่นโอเคคนชื่นชอบความเป็นวายแล้วก็ลองไปศึกษาแล้วความเป็นวายที่เราศึกษารวมถึงในละครเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ของสมองซึ่งคนเป็นเยอะมากๆเป็นภัยเงียบที่เราไม่เคยรู้
ก็คืออยากแฝงแฝงเอ่อความรู้ไปด้วยในในซีรีส์ใช่ไหมครับความ
อืม
ใช่ครับ
ตั้งใจของพี่
ซึ่งคนที่เป็นผู้เขียนนิยายเรื่องนี้ก็เป็นคุณหมอที่เกี่ยวกับเรื่องสมอง ซึ่งก็เจอคนไข้สมองมามากมาย
อืม
บางทีเราคิดว่าเราปกติเราไม่ปกตินะ เราเพ้อเจ้อเราแบบคิดนู่นคิดนี่เนี่ย
เหรอ
มันมาจากการเราสร้างภาพ
มองมองอย่ามองทางเนี่ยมองทางนี้อ่ะมองทางนี้
อายกตัวอย่างทุกวันนี้
อ่า
เราสร้างภาพเสมือนจริงอยู่ตลอด
อ่า
ว่า
อ่าใช่ ในฐานะการแสดงมันจะเป็นอย่างนี้ตอนเราเรียนการแสดงใช่ไหม แล้วก็บอกว่าให้เล่นเป็นคนบ้า
อืม
คนบ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองบ้านะ
อืม
เขาเชื่อมากๆว่าเขาเป็นสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าบางทีเราอะสมองเราถูกสั่งให้เชื่อมากจนเกินพอดี
อืม
จนเกิดภาพต่างๆนานาจินตนาการจะโลกสองใบเองก็ตามเราเชื่อแล้วเราสร้างสิ่งหลอกมาแบบนั้น
อืม
ซึ่งปัญหาของสมองมันก็เลยเป็นมากมายในทุกวันนี้ฉะนั้นในซีรีส์ไฟในกระจกเองเราก็มองว่าอย่างน้อยสายกระแสซีรีส์วาย ก็เป็นที่นิยมแล้วพอเราได้เห็นน้องๆเขาเล่นอ่ะ มันก็รู้สึกมันก็แปลกใหม่สำหรับเราไปดูน้องเขา casting กันมันก็เออมันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจประมาณนี้
ติดใจไหมคะพอมาเป็นผู้จัดพอได้ทำงานเบื้องหลัง
จริงๆก็นานๆทำทีแหละครับก็นานๆทำทีก็แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะโฟกัสกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพซีรีส์ ด้วยความที่เราเป็นคนบันเทิงอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ยังรักในคอนเทนต์ รักในซีรีส์อยู่ถ้าเราเจอเรื่องใดที่คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเราจริงๆในอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มก็ได้
มันติดติดใจไหมพวกเรื่อง ซีรีส์วงซีรีส์วายมันพอมันพอมันเปลี่ยนแนวแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ยุคนี้มันจะเป็นยุคซีรีส์อ่ะพี่
มัน มันก็จะเรียกว่ามันก็ค่อนข้างแปลกใหม่ เอ่อแล้วก็มันมีมุมมองอีกหลากหลายที่เราไม่เคยเห็นใช่ไหมครับเช่นมุมมองที่น้องๆถ่ายทอดกันมุมมองของเคมีระหว่างเอ่อคู่ที่เขาส่งต่อกันพวกนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบเออเราไม่เคย เอ่อเจอแบบนี้อะไรประมาณนี้
อ่า
อย่างอย่างเราทำเราทำเองต้องนั่งดูต้องดูทุกเรื่องว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไง
รายละเอียด
ก็ดูครับก็ดูก็ดูทั้งซีรีส์อื่นที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วเป็นอย่างไรแล้วโดยเฉพาะในวันที่เราต้องดูแบบน้องๆแคส ก็ต้องบอกว่าวันนั้นก็เป็นวันแรกที่แบบได้เห็นการสื่อสารการแสดงของน้องๆในกลุ่มซีรีส์วาย
ก็จะได้เห็นล่ำลงไปแสดงกับน้องๆด้วย
คงไม่ไม่ไม่มีคู่มั้งครับคู่ที่จะลองพี่
เออจริงเราเราอยากไหมแบบว่าหลายคนแบบรุ่นใหญ่ก็ผันตัวไปเยอะนะ
คงต้องเลือก
หลายคนอยู่
หลายคนก็เล่นแล้วนะ
อาจจะไม่ไหวครับ อาจจะไม่ไหวถ้าจะมีอาจจะเป็นซีรีส์เอ่อซีรีส์วายที่คุณมดดำอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเป็นซีรีส์วายในตำนานอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งก็ได้นะ
ก็เป็นเคมีที่
อันนี้คือประกาศ
เป็นเคมี
ลงตัว
เลย
ก็โอเคอยู่
เป็นเคมี
ก็ประกาศเลยขอเชิญคุณมดดำเลยครับ
เรามองเคมี
จริงๆต้องบอกว่าเราเป็นรุ่นแรกๆเลยนะสมัยแบบเด็กๆที่จำได้นักข่าวกลุ่มนี้แหละอ่า
เออ
อ่า
เราเจอกันมานี่แหละโอ้ย
แล้ว
กลุ่มนี้กลุ่มเก้าศูนย์ใช่ไหมคะ
ข่าวพี่มาตั้งแต่เด็ก ใช
แล้วแบบตบจูบ่
ก้าวศูนย์เป็นเกย์บ้างล่ะปากแดงบ้างล่ะมันก็คือยุคนั้นที่แบบผู้ชายจะดูสำอางถูกป่ะ
อ่า
อ่ายุคนั้นก็คือมองเป็นเรื่องแบบเฮ้ยไม่ได้เลยอ่าทุกคนกลายเป็นเรื่องแบบข่าวลือต่างๆแต่ในวันนี้กระแสมันก็เปลี่ยน ผู้ชายในการแต่งตัวในการแสดงก็เปลี่ยนไป
อ่า
การเป็นผู้ชายสำอางหรือแบบเอ่ออาจจะมีความหน้าขาวปากแดงเป็นเรื่องปกติอะไรประมาณนี้
เออ ถ้ามีคนติดต่อมาแล้วให้เล่นวาย
เนี่ย
ก็คงต้องคิดเยอะนิดนึงครับ
เราจะดูเรื่องบทหรือว่าดูเรื่องอะไรคะถ้าเกิดจะรับซีรีส์วายสัก
ทำไมอ่ะ
โอ้ยก็ดูหลายอย่างเลยครับดูทั้งเรื่องบทดูเรื่องความเหมาะสมว่าเราเหมาะสมไหมคือจริงๆไม่ใช่ว่าแบบเอ๊ะซีรีส์วายเขาดังเราอยากจะต้องไปลงเกี่ยวอย่างนั้นเราก็ต้องมองว่าคือซีรีส์วายเขาคือซีรีส์วายของเขาใช่ไหมครับเราเองจะไปมีสมมติมันต้องส่งเสริม
เรื่องหนึ่ง ค่ะ
ซีรีส์นั้นได้มันต้องเป็นส่วนที่แบบมันพัฒนาสิ่งนั้นได้ไม่ใช่ว่าฉันอยากไปเพราะอย่างนี้อะไร
เมื่อกี้เห็นเจ้าพูดถึงมดดำ
ครับ
นี่ถ้ามีคนติดต่อมาให้เล่นด้วยกัน โอเคไหม
โอ้ถ้าติดต่อมาแล้วบองกองไม่ได้ถ่าย
ตีกันตาย
มดดำจะงอแงตีตายมาก ไม่คือแซวกันเล่นๆว่าแบบด้วยความที่อาจจะ โตกันมาในรุ่นแบบเขาลืออ่ะอ้ำมดดำสมัยแบบยุคเก้าสิบก็ต้องมีใช่ไหมเออ
อ่า แล้วเรามองเคมีเราเป็นไงบ้างมดดำกับอ้ำ
ก็เปรียบเหมือนวายรุ่นแรกๆนะ
ถ้าเกิดมองเคมีคู่เราเป็นไงบ้างอนาคต
อนาคตอนาคต
เคมีพังครับ เคมีคงพังได้
เออ
ครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ถ้ามีเสร็จก่อนนะ